คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้มาที่แม่ตะเคียนจุฬามณี นะครับ วัด ศรีสว่างโคกสะอาด อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เขามากราบเพิ่นเด้อ เขามากราบเพิ่นทั้งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมีพิธีใหญ่ พรุ่งนี้เขาจะมีพิธีใหญ่อยู่ตรงนี้ เป็นไงบ้าง ขนลุกเลยเหรอ ขนลุกอืม มาเข้ามาใกล้ๆไว้คุณเอาสาน้ำผีไว้คุณนี่สาน้ำผี ผีเอาสาน้ำผี เดี๋ยววันนี้จะมีเลขที่เด็ดที่เด็ดให้กับ เอฟ ซี นะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับแล้วก็ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยเด้อจุดเทียนใหญ่เลยครับจุดเทียนจุดอันใหญ่เลยมันจะได้ไหม ทั้งสองอันเลยจุดอันใหญ่เลย นะครับ มาเด้อเขามาไหวน้ำกันเด้อ เพิ่นให้เลขแม่นแม่นเด้อ
อืม
งวดนี้งวดที่สามต่อไปงวดที่สี่ วันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีใหญ่นะครับที่นี่ พรุ่งพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีใหญ่ นะครับ เอาจุดอันใหญ่เลยไหมไว้คุณจัดการอันใหญ่นี่จุดนี้
ตัว
มือสั่นเลยเหรอ สาธุสาธุใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ แม่ตะเคียนจุฬามณี อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ น้องคนนี้มาจากจังหวัดชัยนาทนะครับ มาจากจังหวัดชัยนาท สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วสาธุสาธุใครพิมพ์สาธุสาธุก็ขอให้รวยๆเด้อขอให้รวยๆเด้อ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับกับเจ้าแม่
อืม
จุฬามณีนะครับ คุณน้องน้องคนนี้นะครับเดินทางมาจากจังหวัดชัยนาทนะครับ ติดไหมล่ะคุณเอาให้ติดเลย
ขอบนนะน้อง อืมเจ้าแม่มาใจขอโชคขอลาภเด้ออืม
มาไกลมาจากจังหวัด
อืม จังหวัดน่าน
จังหวัดน่าน อืมมาจากจังหวัดน่าน
อ่า
น่านนี่ไกลเหมือนกันนะเนาะเลย
ก็
เจ็ดร้อยโลเจ็ดร้อยกว่าเลยเหรอแปดร้อยเหรอโอ้แปดร้อยโล
อืม
เดินทางมาจากจังหวัดน่านเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ อ่ะนี่คือบรรยากาศสดๆ ถ้ามันเด็ดติดอันใหญ่ล่ะก็บ่บ่ถ้าเด็ดติดแล้วก็ติดเลยแหละ จุดถูกสองอันน่ะจุดถูกสองอันจุดเทียนสองอันน่ะเทียนใหญ่อ่ะ สาธุสาธุเด้อใครเข้ามาในพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
จงลาบ
จุดธูปจุดเทียนใดน้ำกันใดเด้อได้ธูปเทียนเหลือมันเยอะไหมทางนู้น มีเยอะไหม ข้างในก็มีนะ ไหนเทียนธูปธูปเทียนสาธุ สาธุเด้อเจ้าแม่เจ้าแม่จุฬามณี
โอ้จีนี่นะนะจีนั่นกำลังกันดีกันเลยกันเลยจีนี่นะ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 โอ้จีนะโอ้จีนะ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 จีนะนะนะมีนะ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 จีนะจีนะจีนะโอ้จีกันเลยจีนะนะจีนะจีนะนะนะมามาจีนะตานี่จีนะนะนะจีโอ้นะจีนะละจีนะนี่นะนะจีนะมานะ
โทษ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 
จีนะจี
อันน่ะจ้ะ
เป็นยังไงเนาะ
นะ จีนะจีมีนะมันมีสีข้างล่าง
มีสีล่าง
ใช่แล้วแม่เห็นมีสี
สี่ล่าง
เออตัวแดงหันจ้ะแม่
ล่างนะ มีสี่แล้วอีกตัวหนึ่งคือเลขตัวนี้แม่ไม่รู้จัก
มี
ไหน
ตัวนี้
ที่ จ้ะ
แต่มีสี่ล่าง
ตัวนี้ไหนครับ
มีสี่
มีสี่
มาข้างล่างข้างบนมีห้า
มันมีห้า
มีห้า
จ้าข้างบนมีห้านะอยากได้ชุดสีแดง
สีแดงเจ้าแม่จื่ออย่างนี้เจ้าจื่ออย่างเจ้า
สีเขียวไม่เอา ตามเทวีนี่แหละชื่อตรงนี้แหละ
แม่จามจุรี
จ้ะ
อยากได้สีแดงไม่เอาสีเขียวสีเขียวเอาไปเลยไม่ชอบ
ไม่ชอบสีเขียว
ไอ้ตรงเนี้ยเอาสีแดงด้วยลิฟก็เอาสีแดงไม่เอาสีอื่นสีแดงอย่างเดียวไม่เอาสีเขียวไม่เอาชมพู
ชอบ อืม
อยากได้สีแดง
อยากได้สีแดง
ถ้าถูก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 กันนะเอาสีแดงมาให้อยากได้สีแดง
ถ้าถูกเอาสีแดงมาให้
จ้ะจ้ะ
อยากได้สีแดงอย่างเดียวสีอื่นไม่ต้องมา
จ้ะ
อ๋อจ้ะ
แม่ไม่ชอบ
อืม
สาธุ
อย่าง
อยากได้
สาธุ
อื่นเอาก็เจ้าแม่อย่างอื่นเอาก็เจ้า
สีแดง ไม่เอาอยากได้ชุดสีแดงอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีสีแดงมีแต่สีเขียวสีเขียวเนี่ยไม่สวยเลยเนี่ยตรงเนี้ยไม่สวย
ไม่สวยอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เนาะเจ้าแม่เนาะ
ไม่ชอบ ไม่เอาไม่เอาเลยอยากได้สีแดง
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ
อืม
เดี๋ยว
ไปเลยข้างล่างนะมีสี่สี่กับตัวนี้สี่ศูนย์ข้างล่างเลย
สี่ศูนย์ข้างล่างอืมข้างล่างเจ้า
ข้างล่างมันมาล่าง มาล่างอย่างเดียวเลยรำคาญอันเนี้ยมันมาข้างล่างสี่ศูนย์จำไว้ว่าสี่ศูนย์มาล่าง
สี่ศูนย์ ล่าง
สาสาธุสา
ข้างบนมีห้า ห้าแต่ตัวไม่เห็นนะข้างบนมีห้ามา
ขออีกตัวนึงค่ะเจ้าแม่
ไม่ได้พวกมึงไม่มีบุญกันสามตัวหรอกมีแค่สองตัวสี่ศูนย์ข้างล่างเอาไปเลยไม่ต้องกลับด้วย
สองตัว ไม่ต้องกลับเพิ่มก็เจ้าเพิ่มก็เจ้าแม่
มีสี่กับศูนย์
สี่
เพิ่มก็
ไม่ต้องเพิ่มมึงเคยซื้อที่ไหนซื้อยังไงซื้ออย่างนั้น
ศูนย์
เจ้า
จำไว้ว่ามันมีสี่ศูนย์มาข้างล่าง
สี่ศูนย์
แล้วชุดเนี่ยนะกูไม่เอากูอยากได้สีแดงเนี่ยชุดเนี่ยสีเขียวกูไม่ชอบ
อืม
กูเกลียดสีเขียวกูไม่ชอบเลยเนี่ย
เจ้าเจ้า
อยากได้สีแดง
กูอยากได้สีแดง
เนาะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ
เอาสีแดงสวยๆเลยสีแดงแล้วมีไอ้เนี่ยไอ้
มุกอ๋อใส่มุกอ๋อ
มุก เออ สีขาวนะมุกอะอยากได้สีขาว
มุกสีขาวเจ้า
เป็นไม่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 แล้วก็ไอเนี่ยสีแดง
แหวนแหวนแหวน
อันนี้ก็สีแดง
อืม
ไม่ไม่ใช่แหวนนะนี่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 
ทาเล็บทาเล็บอ๋อทาเล็บ
อ๋อสีทาเล็บทาเล็บทาเล็บ
สีแดงแป๊ด
แนวทาเล็บก็จะเอาสีแดง
อืมสีแป๊ดเลย
แป๊ดอ๋อสีเจ็บ
อยากได้สีแดงแป๊ดแป๊ดเลย
อืม
ไม่ชอบสีเนี้ยไม่ชอบสีชมพูสีเขียวไม่เอาไม่เอาเลย
เจ้า
บ้านก็สวยแล้วไม่อยากได้อย่างอื่นแล้วอยากได้ชุดสีแดง
สาธุสาธุ
สีแดงอย่างเดียวเลย จำไว้ว่าชอบสีแดงถ้าถูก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 นะเอาสีแดงมาให้เลยนะ
จ้า
ครับ
จำไว้เลยทุกคนนะมันมีสีข้างล่างข้างบนมีห้ามาแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาหน้าหรือมาหลัง
อ๋อ
แต่มีเลขห้าข้างบนมีเลขห้า
ครับ
แต่ไอ้เรียงเรียงอะไม่เห็น
ห้าตัวกับตัวไหนเจ้าแม่
ไม่เห็นไม่เห็นข้างบนไม่เห็นเห็นแต่ข้างล่างมีสี่กับศูนย์
ห้ากับตัวไหน
มีสี่กระสู
เอาสีแดงนะทุกคนอยู่ตรงนี้ได้โชคนะสีแดง
จ้า
สีแดงอยากได้สีแดงนี่สีแดงสีแดงอันนั้นไม่เอาเอาไปเลยไม่ชอบสีเขียวเนี่ยสีเขียวไม่เอา
เจ้าแม่มาจากไหนเจ้าแม่มาจากไหน
ในน้ำอยู่น้ำมานานมากเลยนะโอ๊ย น่าเบื่อมากเลยอยู่ในนั้นน่ะเอาขึ้นมาก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่ชอบ
เออ ชอบ
อืม อยากได้สีแดง ไม่เอาสีเขียว
ขึ้นมาเมื่อไหร่เจ้าแม่ขึ้นมาเมื่อไหร่
อยากได้สีแดง
เจ้าแม่ชื่ออะไรเจ้าแม่ชื่ออะไร
เออไม่เอา อยากได้สีแดงอย่างเดียวไม่อยากได้สีเขียว
ไม่เจ้าแม่ชื่ออะไรเจ้าแม่
โอ้ไม่เอานะอาจารย
สาธุสาธุนะ
เจ้าแม่
์
ครับ
ชื่ออะไร
นาตินาจินากานาจินิกินาไดจินาเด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 
อุ้ยหลบตึง
ถามว่าบอกซื้อ
ไปลมเลยคือจุฬามณี
เป็นเอาซื้อนี่แหละ
คือจุฬามณีคืออยากได้สีแดง
ครับ ครับ
เป็นเอาเป็นซื้ออย่างนี้
เอายาดมใหม่เพิ่นดม
ตู้
อาจจะดมเหมือนกันแน่
ตู้
เอายาดมใหม่เพิ่นดมเอายาดมให้ดม
ที่ลุงตู้
ยาดมมีบ่
ตู้
อืม
กินน้ำบ่กินน้ำบ่กินน้ำบ่เอาน้ำให้
เป็นน้ำดื่ม
ตู้ค่ะตู้
เขากิน อยากได้สีแดง
สาธุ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 
ลุกลุก
เอาน้ำให้เพิ่นกินเฉยๆเฉยๆสีให้สีแดง
ลุกตู้ อืมอ่า
ขอให้มันออกเนาะ
หายไปว่างวดนี่
อ๋อออกไปก่อนเนาะ
ขอให้มันออก
ตู้ลุก ลุกค่ะ ลุกล่ะ
เป็นอย่างหนึ่งบ่
อันก็คือ ให้ลูกลูกลง เรียกกระจบ
อ๋อให้รูปลงมันจังสิออก
ให้ลูกลง อ๋อ
สาธุสาธุสาธุ
เหมือนกันเลย
สาธุเด้อ นะครับนี่ เลขเอาเขียนให้ยังก่อ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์แต่ข้างบนเห็นห้าตัว
สี่ศูนย์
ข้างล่างข้างล่างมีหาตัวเดียวว่ามัน
เดียว
มีหาตัวเดียว
ข้างบนข้างบนครับข้างบนเห็นห้าตัวเดียว
ข้างบนมีหาตัวเดียว
ข้างล่างเห็นสี่ศูนย์
ลูกหลังออกแล้ว ออกไปแล้วจะได้สีแดง
สารแห้ง แสดงหวานเมาเลยอะสีเขียวอะ มันมีแต่สีเขียวไงคนเขาชอบสีเขียว
แดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดเลย
เขาไม่ชอบสีเขียวไง
อ๋อเขาไม่ชอบสีเขียว
เขาไม่ชอบ
สาธุสาธุ
ดูชอบคนนี้แต่สีเขียวไม่ให้
นั่นไงสีแดง มีอยู่
มันไม่แป๊ดไงมันเป็นสีส้มมันเป็นสีโครส
มันไม่แป๊ด อ๋ออยากได้สีแดงแป๊ดแป๊ด
ไม่ได้สีแดงแป๊ด
สีแดงแป๊ดแป๊ดเลย นะครับแม่ตะเคียนจุฬามณีเนาะ เลขเอากระดาษมาเขียนไว้หน่อย นั่นจะหลง ขอกระดาษเขียนหน่อยนะ
เขาไม่สวมเสื้อนี่
กระดาษมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ คนนั้นก็ไปเอาอยู่
อืม ซื้อไว้
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ล่าง ห้า สี่ศูนย์ล่างไม่ต้องกลับ นะครับคุณผู้ชมสี่ศูนย์ล่างไม่ต้องกลับ แล้วจะบอกน้องเขาว่าไปเดินทางไปทางไหนก่อนเนาะ สี่ศูนย์ล่างไม่ต้องกลับ นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมนะครับเอาแคปหน้าจอแม่จามจุลีที่ให้ที่ร่างทรงน้องให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเลข เพื่อนให้เลขล่างศูนย์ อ่าสี่ศูนย์ แล้วก็ให้เลขบนหาตัวเดียว บอกว่าไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับนะครับ ไม่ต้องกลับ เนาะ ไม่ต้องกลับนะครับอ่ะแปดเนาะ เอาแปดใส่เป็นหาแปดให้บอ นะครับ เป็นห้าแปดหรือไม่นะครับหรือว่าจะเอา เอาเป็นห้าแปดหรือว่าจะเอา เลขล่างเป็นสี่ศูนย์ เลขล่างสี่ศูนย์นะครับเลขบนเป็นห้า อ่ะจะเอาอะไรใส่ก็คุณผู้ชมก็ลองเอาไปใส่เสียงดูนะครับส่วนเลขทูบส่วนเลขทูบนะครับก็คือเลขนี้เลย เลขทูบ เลขทูบ เดี๋ยว มองไม่ค่อยเห็นเนาะเนี่ยเลขทูบ สามเก้าสองสามเก้าสองนะครับเลขทูบนะครับ